รอ พร้อมแล้วจะซื้อประกันกับน้องนะ ก็เหมือนกับรอไฟเขียวทุกแยกแล้วค่อยออกบ้านน่ะ ทุกๆเช้าที่ก้าวเท้าไปทำงาน รอออกบ้านตอนมองไปไฟเขียวล้วน กลัวไฟแดงจะหงุดหงิดติดไม่ควร รอออกด่วนไฟเขียวล้วนจะรีบไป แต่รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ เมื่อไหร่หนอจะไฟเขียวอย่างเดียวไหม ถ้ามัวรอคงไม่ได้ไปไหนไกล ต่างอะไรกับชีวิตคิดให้ดี ถ้ามัวรอให้เงินพร้อมยอมรอหน่อย หรือเดี๋ยวค่อยคุยกับแฟนแทนตอนนี้ ลูกเรียนจบรอเงินครบซื้อทันที ยังไม่มีเวลาคิดตัดสินใจ รอรอรอได้แต่รอแล้วก็รอ ถ้าเพียงขอเริ่มจากน้อยดีกว่าไหมทำประกันเริ่มจากน้อยดีกว่าไม่ ทำมากไว้ก็อุ่นใจกว่าน้อยเอ่ย เหมือนกับตอนที่หิวนะครับ มีอะไรในตู้เย็นหรือว่าในตู้กับข้าวก็ต้องกินกินรองท้องไปก่อนใช่ไหมครับเราค่อยทำเพิ่มหรือสั่งมาเพิ่มก็ได้ ดีกว่ารอให้ของมาครบแล้วค่อยกินใช่ไหมครับทำไว้เถอะนะครับ ประกันไม่ต้องทำกับนายกระหน่ำก็ได้ทำกับใครก็ได้ แต่ขอให้เริ่มทำครับ ประกันมีมากดีกว่ามีน้อย มีน้อยดีกว่าไม่มีนะครับ นายกระหน่ำทำประกันฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากข้อจอเข้าใจกดไลค์กดติดตามให้ความเห็นแชร์ให้เป็นไวรัลด้วยนะครับ สวัสดีครับ